จากประตูบ้านออกสู่ถนนมันออกได้ค่ะ แต่มันขรุขระนิดหน่อยค่ะ พื้นมันไม่เรียบค่ะ เดี๋ยววันหน้าคุณครูจะมาทำนะ ทำได้วันหนึ่งวันถัดไปก็เมื่อยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำมาก็นอนเลยค่ะ ทำได้วันหนึ่งเมื่อวันก่อนจนมืดเลยค่ะ ก็สามารถทำเอาหญ้าออกจนเห็นแผ่นปูนนี่ค่ะ มันดูขรุขระแต่มอเตอร์ไซค์ของคุณครูก็สามารถขี่ผ่านไปได้ค่ะ จนกระทั่งออกปากทางค่ะ ก็ขี่ได้ชิดซ้ายนะคะ แล้วคุณครูก็เห็นคนเช่าเขาเดินไปเก็บผักบุ้งค่ะ ในหนอง วันนี้คุณครูก็อยากจะไปเก็บมั่ง ว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะมีให้เก็บเยอะไหม จะได้เก็บผักบุ้งมาต้มค่ะ ทางที่เดินไปเก็บผักบุ้งก็รกนะคะ ถ้ามีเรี่ยวแรงก็จะมาทำถากถางให้มันโล่งเตียนจะได้ไม่น่ากลัวเวลาเดินไปค่ะ ถ้ามันโล่งเตียน ซ้ายขวามันไม่รก คนก็จะเดินเยอะนะคะ ทั้งทางที่เดินไปหนองเก็บผักบุ้งกับทางที่เดินไปออกนอกปากซอยค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านจัดสรร เผื่อคนงานในบ้านจัดสรรอยากกินผักบุ้งเดินผ่านไปผ่านมาทางก็จะเรียบเองค่ะ เนาะ